คลิปนี้เราจะมาจัด tier list ของเกม Cookie Run Kingdom กัน
ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกม Cookie Run ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ
โอเค วันที่คลิปนี้ลงเนี่ยก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยา ก็เป็น patch อัปเดตล่าสุดที่กระต่ายเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็อันเซตไหนตัวไหนที่ถ้าเราอ้างอิงจากที่เราจัด tier รอบที่แล้วเนี่ย เออ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมมากเนี่ย ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ คุณสามารถย้อนดูในคลิปที่แล้วของ tier list ล่าสุดได้นะครับ เราเริ่มจากตัว เอส เอส ที่แบบว่าเออแน่นอนนะครับ ก็คือนางฟ้าแน่นอนในคอมเมนต์ของผม แล้วก็เป็นเพียว ผมบอกเลยว่า top ร้อยเนี่ยใช้สองตัวนี้ทีมป้องกันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ไอ้เพียวเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ผมไปนั่งนับมานะ แต่ไม่ได้โชว์ตัวเลข แล้วก็ฉลามผมก็ยังให้อยู่ เอส เอส นะครับ เพราะว่าตัวมันเองใช้ง่าย แล้วก็ทำ damage ได้เร็ว แล้วก็ยิ่งตอนนี้นี่ทีมแบบว่าแท้งมากกว่าหนึ่งตัวนี่เออเริ่มเริ่มมีเห็นกันบ้างแล้วในตอนที่อัดคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่ามันคือแนวทางที่ work ไหมหรือแค่ยังอยู่ในช่วงทดลองกัน แต่ถึงแม้ว่าเป็นแท้งเดี่ยวอย่างโฮลี่เนี่ยฉลามก็ยังรับมือได้ดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโฮลี่โฮลี่ผมให้อยู่ เอส เอส เลยนะครับใน patch นี้เพราะว่าตัวมันเองนะจาก buff มาเนี่ยเอ้ยมันดีขึ้นจริงด้วย status ด้วย skill เองแล้วก็ด้วยมันท้ายมันช่วงท้ายๆของกิจกรรมแล้วผมว่าน่าจะเริ่มมีกันแล้วบ้าง แล้วก็น่าจะลองลองใช้มันไปได้หลายทีมนะ ทีมข้าวลายก็ได้ทีมฉลามนี่โอนิยมสุดๆนะครับ เห็นฉลามนี่นึกถึงโฮลี่ไว้เลยนะครับ เกือบจะทุกทีมนี่อยู่ด้วยกันนะครับ เกือบนะเกือบไม่ทุกทีมหรอก โอเค เราจะเรียงตามผมใจผมแล้วกันไอแวมไพร์อยู่ B นะครับ เจ้าป่านี่ผมให้ S บวกเลย คือดีมากเจ้าป่านี่คือไว้ใช้รับมือได้หลายๆทีม แล้วก็เล่นกับโฮลี่ก็ดี ผมก็ยังใช้เป็นทีมโจมตีอันหนึ่งเอาไว้ใช้รับมือเข้าไลอามอนได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย หรือรับมือกล้าหาญแบบรวดเดียวก็ได้ หรือปั่นเกมอะไรพวกนั้นนะครับ ผมให้อยู่ S บวกเลย แล้วก็ทำง่ายด้วยเพราะว่าผมว่าน่าจะมีสุ่มติด ไอ ดี กันอ่ะ ไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะครับ อย่างน้อยถ้าเราจะทำเราไม่ต้องไปแลกเราทำได้เลย <laughs> อาจจะมาทำเวลท็อปปิ้งอะไรก็ว่ากันไป มิ้นผมให้ S บวกเลย เพราะว่าในทีมตีเร็วมันยังค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็เออ มันใช้ในทีมแบบว่าทีมทั่วไปที่ไม่ใช่ทีมตีเร็วก็ยังได้ดีอยู่นะครับ ผมเคลียร์พวกเกรด B ก่อนไหม จะได้ตัดตัดไปได้เลยนะครับ อันนี้ Dark Choc ให้ไป นมผมก็ให้อยู่แล้วนะ นมนี่ไม่เจอเลยจริงๆ เอสเปรสโซ่แล้วก็เออตัวใดอยู่ B นี่มะม่วงผมก็ให้อยู่ B นะ เออ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่น่าจะมี B แล้วมั้ง โอเคนะครับ อาจจะมีก็ได้ มาต่อไปกล้าหาญเนี่ยกล้าหาญก่อนหน้านี้เนี่ยเอ้ยผมจำได้ว่า rank มันค่อนข้างดี เพราะว่าเอ้ยมันทีมฉลามเนี่ยคนเล่นยังพอมีอยู่เยอะ แต่ patch นี้เอาจริงๆนะครับ ฉลามกล้าหาญนี่เจอน้อยแบบน้อยมาก ทั้งจากกิลด์ที่ผมอยู่เองที่แบบว่าเออ top ร้อยก็ไม่ได้ใช้กันแทบจะไม่ใช้กันแล้ว แล้วก็ที่ผมเจอใน rank arena ส่วนใหญ่จะเป็นทาง Holy หมด อาจจะเพราะว่าเออเริ่มมี Holy กัน แล้วก็ Holy มันก็ดีกว่าหลังจาก buff มาด้วยฉะนั้นกล้าหาญก็เลย drop ลงในทีมฉลาม แต่ก็ยังทีมทั่วไปมันก็ยังพอเล่นได้ แต่ถ้าในทีมฉลามเนี่ยเจอ Holy เยอะกว่าแล้วในตอนนี้นะครับ Sparking เนี่ยเพราะว่า Sparking ผมให้อยู่ A เพราะว่า patch นี้เนี่ยศูนย์วิจัย damage คริน่าจะเวลกันเยอะแล้ว ฉะนั้นก็ใช้ในหลากหลายทีมนะ ทีมทั่วไปก็ได้ทีมตีไวก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เอมใช้เอมผมให้อยู่ A นะครับผมนะ แล้วก็มาร์แลนเนี่ยผมให้อยู่ S เหมือนเดิมนะ เหตุผลเหมือนกับที่เคยเคยพูดไป แล้วก็ข้าวลายผมให้อยู่ S เหมือนเดิม ข้าวลายนี่เรียกว่า โอ พี จริง เป็นทีมที่โอ้โหบุกได้ดีมาก แล้วก็ทีมมันเองอ่ะมันล็อกตำแหน่ง สี่ ตัวก็คือข้าวลายแอมอนนางฟ้าเพียวใช่ไหมอีกตัวหนึ่งตัวแท้งเนี่ย คุณใช้อะไรก็ได้หมายถึงว่ามันใช้ได้หลายแบบเคฟก็ได้ Holy ก็ได้ บางคนใช้กระต่ายด้วยเพราะว่ามันรีดมันรีด damage ได้เร็วอ่ะพอมันรีด damage ได้เร็วก็จะเหมาะกับกระต่ายด้วยอะไรพวกนั้น หรือบางคนจะแบบเออเห็นพี่เลนพี่เลนหน่อยก็จะเอออินดี้หน่อยแบบอินดี้นะนะในกิวผมก็จะมีคนใช้เป็นเทลด้วยนะครับก็ก็น่าสนใจดีอย่างน้อยเป็นตัวแบกอ่ะเออเป็นตัวแบกได้ดีนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวเพสตี้เพสตี้ผมให้อยู่ A นะ ด้วยตัวที่ว่าทีมตีเร็วเนี่ย เมื่อเทียบกับตัวอื่นอย่างเช่นไลแลกกับมาอะไรที่ผมให้อยู่ S อย่างเงี้ยในแง่ของความน่าปั้นเนี่ยผมไม่ได้ให้มันเท่าขนาดไลแลกกับมาร์แลนด์และยิ่งใน patch นี้ไลแลกแลกได้แล้วด้วย ผมก็เลยให้มันอยู่ A นะครับเคเวตเนี่ยไม่เจอเลยแต่ด้วยตัวศักยภาพผมให้อยู่ A นะครับ แล้วก็ต่อไปพาเฟ่พาเฟ่ผมให้อยู่ S บวกนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ดีมากๆอยู่ อารมณ์คล้ายๆกับมิ้นก็คือมันค่อนข้างอเนกประสงค์ในระดับหนึ่ง ได้ทั้ง heal ได้ทั้งลด debuff ด้วยอะไรพวกนั้นนะครับ ลูกเกดผมให้อยู่ S เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งตอนนี้เนี่ย patch เจ้าตัวคลีมาเนี่ย เออเริ่มเริ่ม patch นี้เริ่มเล่นคลีกันเยอะขึ้น แล้วก็ลูกเกดนี่คุณก็รู้ damage มันแรง คลีทีนี่ต้องมีแบบว่าไปถ้านางฟ้าใครแบบว่าใส่ลด damage น้อยๆอะไรเงี้ยผมว่ามีบิน เพราะว่าในช่วง rank ผมอ่ะ Master สอง Master หนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้นางฟ้าลด damage แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแตกนะครับเจอลูกเกดแพ้นะครับหมายถึงว่า wave แรกก็แตกแล้วอ่ะเออตอนนี้ต้องใส่นางฟ้าแบบว่าหลัก สามสอง สามสาม อะไรพวกนั้นนะครับก็ทนได้แต่คืออยู่ในเกณฑ์แรงอยู่นะ แล้วก็เจ้าตัวหมึกผมให้อยู่ A นะครับ แล้วก็เคฟซอรี่ผมให้อยู่ S นะครับ บางคนอาจจะให้ S บวกซะด้วยซ้ำแอมมอนผมให้อยู่ S เช่นกันนะครับ แล้วก็ลาเต้ผมให้อยู่ B แล้วก็ด้วยตัว Raspberry เนี่ย ด้วยตัวศักยภาพด้วยแล้วก็ตามผมอาจจะให้อยู่ S นะครับ เออว่าแต่ผมว่า S มันเยอะไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวเพื่อเราอาจจะตัดออก ผมให้ Raspberry S เพราะว่าตัวมันเองก็เออใช้แท้งได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้แท้งเปี้ยอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าตัวเป็นสายจู่โจมอ่ะแน่นอนมันคือแท้งอ้อมๆด้วยนะ เพราะว่าการที่มันไปจิ้มโดนสกัดนางฟ้ามันทำให้เออทีมเราทั้งทีมเนี่ยโดน damage ได้ soft ลง แล้วก็จริงๆ พูดกันตามตรง Raspberry หน้าที่ของมันคือเป็นนางฟ้า killer นะครับตอนนี้ ฉะนั้นมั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 นก็เลยผมให้อยู่ S แล้วก็ใช้กับเคียวอะไรเงี้ยจิ้มจิ้มนี่คือมีจุก ถ้าใครแบบว่าลด damage น้อยๆเนี่ยผมว่ามีบินมาก เพราะว่า เออถ้าใส่แบบว่าลดน้อยอ่ะแล้วนางฟ้าไปก่อน อาจจะไม่ได้ไปถาวรแต่คือมันใช้โควต้าขนนกไปแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าเออเป็นตัวเป็นตัว counter meta นะครับสำหรับลาสโซลี่ผมก็เลยให้อยู่ S นะครับส่วนโซนิกกับเทลอันนี้เป็นประเด็นมาก คือต้องบอกกันว่าด้วยตอนนี้ครับด้วยข้อมูลที่มีตอนนี้เนี่ยคนยังลองไม่ค่อยเยอะหรือคนอาจจะลองแล้วแล้วมันไม่ work คนก็เลยไม่ใช้กัน แต่คือด้วยมันเป็นเกรด special นะครับ ฉะนั้นด้วยความน่าปั้นในตอนนี้ผมว่าอาจจะให้มันอยู่ B นะ คือเราอาจจะเห็นบางท่านที่เออเล่นเป็นเล่นกับทีมแบบคาราไอมอนแล้วมันเออมันโอเคมัน work แต่กลับกันไอทีมนั้นเนี่ยคาราไอมอนเนี่ยมันใช้ตัวแท้งตัวอะไรก็ได้อยู่แล้วหมายถึงว่ามันไม่ได้ fix ว่าเฮ้ยมันไม่มีเทลแล้วมันอยู่ไม่ได้ มันใช้เคฟอาจจะดีกว่าใช้ตัวนั้นตัวนี้อาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำฉะนั้นผมเลยมองว่าตัวมันเองในตอนนี้ได้จะอยู่ B แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ พอเป็นเกรด special เนี่ยเราไม่รู้ว่าพอมันออกไปแล้วเนี่ยมันจะกลับมาหาได้อีกเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าเออหลังบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันหาไม่ได้แล้ว เชื่อผมเถอะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาหาได้ แค่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน อาจจะหลักปี หรืออาจจะหลักเดือนอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มันอาจจะมีบาง patch หรือบางเซตที่อยู่ดีมันโผล่ขึ้นมา เพราะว่าเป็นเป็นตัวมาใหม่ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์เองปกติ ถ้าเราจะลองและรู้เลยแบบชัดเจนเลยว่าเอ้ยตัวนี้น่าปั้นไม่น่าปั้นขนาดไหน ผมว่าอาทิตย์เดียวไม่พออาจจะต้องแบบ สองสาม อาทิตย์เลยซะด้วยซ้ำแต่ถ้าด้วยข้อมูลในอาทิตย์นิดๆเนี่ยผมให้อยู่ B นะ อย่างแย่สุดคืออยู่ B คืออย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้กากมันอยู่โซนกลางๆอ่ะเออถ้ามันมีเซตมันอาจจะอยู่เกณฑ์ขึ้นไปดีก็ได้คือแบบหมายถึงว่าดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่ด้วยด้วยอะไรตอนนี้ผมให้มันอยู่ B นะครับ น้องกระตุยน้องกระตุยเนี่ยผมให้มันอยู่ S นะครับอืมเพราะว่าใน patch นี้เนี่ยโอ้โหทีมทีมหลายแท้งมาใช่ไหมทีมปิดเร็วมาอะไรเงี้ยกระต่ายค่อนข้างเอื้อนะครับ แต่คือกระต่ายก็ต้องอยู่กับทีม นั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่เป็นทีมแบบปิด damage เร็วไหมก็ทีมสามแท้งที่กำลังลงลองอยู่สามแท้งไม่จำเป็นต้องใช้กับโฮลี่เสมอไปนะ อาจจะเป็นกระต่ายเคฟลาสเบอรี่ก็ได้ก็เห็นมีลองลองอยู่บ้าง ฉะนั้นเนี่ยพอผมดู tier เนี่ย tier มันหนักไปทาง S เนาะเออแต่จริงๆมันต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าในโซนโซน S อะครับมันมันมันสูสีกันคือมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยดีชัดต่างกันแบบว่าโหอะไรขนาดนั้นมันค่อนข้างใกล้กันก็คือเหมือนเกมเขาทำให้มาสมดุลนะครับ ฉะนั้นคงจะไม่แปลกอะไรมากที่ S มันจะเยอะหน่อย บางคนอาจจะขยับไอ้เจ้าตัวเทลโซนิกไป A ก็ได้นะครับผมอืมแต่ผมว่าในในตอนนี้น่ะ ผมว่าอาจจะอาจจะยังให้มันอยู่ B อยู่นะครับผมแต่คือย้ำอีกทีนึงแค่ในตอนนี้ อนาคตหลังจากนี้อีกสักแบบว่าหลังจากหลังจากคลิปนี้ลงไปชั่วโมงหนึ่งอาจจะมีเซตโผล่ขึ้นมา หรือหลังจากคลิปนี้ลงไปสักวันสองวันหนึ่งอาทิตย์ อาจจะมีเซตโผล่ขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นคุณก็ประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเออในความคิดเห็นของผม ในตอนที่อัดคลิปนี้คือวันที่ ยี่สิบหก เวลา หกโมงเย็นเนี่ย ผมก็ให้อันดับประมาณนี้แล้วกันในใจของผมนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ